สวัสดีค่ะ พบกับจารุกันชาแนลกันอีกแล้วค่ะ วันนี้จารุกันชาแนลนะคะ ก็พามาพักนะคะ ที่แพแหม่มทัวร์ค่ะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นทางเดินที่จะไปห้องพักของเราค่ะ ก็ผ่านหลายห้องนะคะ ห้องของเราอยู่ท้ายสุดเลยค่ะ ก็เดินดูบรรยากาศนะคะ สายน้ำไปด้วยกันค่ะ ค่ะสำหรับที่พักแพแหม่มทัวร์นะคะ ก็อยู่ใน อ่า อำเภอไทรโยคน้อยนะคะ จังหวัดกาญจนบุรีค่ะ ห่างจากน้ำตกไทรโยคน้อยเพียงแค่ สองจุดสอง กิโลเมตรเองค่ะ ห่างจากถ้ำละว้านะคะ สิบเอ็ดจุดห้า กิโลเมตร ห่างจากถ้ำกระแชค่ะ สิบแปด กิโลเมตรนะคะ แล้วก็ห่างจากพิพิธภัณฑ์สถานแห่งความทรงจำช่องเขาขาด สิบแปด กิโลเมตรค่ะ ห่างจากน้ำตกเอราวัณ สิบเก้าจุดห้า กิโลเมตร แล้วก็ห่างจากอุทยานประวัติศาสตร์สงครามเก้าทัพ สิบเก้าจุดเก้า กิโลเมตรค่ะ อันนี้ก็เป็นข้อมูลของที่พักแพแหม่มทัวร์ค่ะ ก็มี อ่า เช็คอินได้ช่วงเวลา สิบสี่นาฬิกาถึง ยี่สิบนาฬิกาค่ะ เช็คเอาท์ได้ช่วง สิบสองนาฬิกาถึง สิบสามนาฬิกาค่ะ มีที่จอดรถส่วนตัวนะคะ ก็ถึงห้องพักแล้วนะคะ เราพักที่ห้องหมายเลข ยี่สิบเอ็ด ค่ะ ก็ไปสำรวจห้องน้ำกันก่อนเลยนะคะ ห้องน้ำก็มีความสะอาดค่ะ แล้วก็ อ่า สุขภัณฑ์ครบครันนะคะ และก็ห้องนอนของเราค่ะ ตอนนี้ก็ พักผ่อนกันก่อนค่ะ เดี๋ยวเราก็จะไปสำรวจนะคะ ตรงด้านหน้าค่ะว่ามีอะไรนะคะ ขายกันบ้างค่ะ ตรงนี้นะคะก็เป็นแพที่เราสามารถมานั่งรับประทานหมูกระทะได้นะคะ ตอน ตอนเย็นนี้นะคะ เดี๋ยวเราก็จะรับประทานหมูกระทะกันบนแพนี่ค่ะ แล้วก็เดินตรงไปนะคะ ก็จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ค่ะ สามารถสั่งน้ำปั่นนะคะ หรือว่า เครื่องดื่มตรงนี้ได้เลยค่ะ แล้วก็เป็นห้องอาหารของแพที่นี่ค่ะ แพที่นี่ชื่อว่าแพแหม่มทัวร์นะคะ ก็จะมีแพเปียกค่ะ ตรงที่เป็น อ่า หลังคาจากแบบนี้ค่ะ เขาเป็นแพเปียกนะ สามารถ ลากลงไปเล่นได้ค่ะ ลืมบอกไปนะคะ ที่พักที่เรามาพักนะคะ ก็ราคา หนึ่งพันหกร้อย บาทสำหรับ สี่ คนค่ะ ต่อหนึ่งคืนค่ะ เราจองมาทาง Booking นะคะ หรือว่าเราจะสอบถามราคาหรือว่าเส้นทางก็เข้าไปที่เพจของแพแหม่มทัวร์ได้เลยค่ะ ลมเย็นมากๆเลยค่ะ นี่นะคะ ก็จะเป็น เคาน์เตอร์แบบ นะคะ แล้วก็นั่งชมสายน้ำค่ะ หรือว่าใครจะไปนั่งที่แบบ กระท่อมทางโน้นก็สวยๆเลยค่ะ ตอนนี้นะคะที่เราเห็นเรือ อ่าแล่นผ่านมานะคะ นั่นก็คือแพเปียกนั่นเองค่ะ เขาก็จะมีเรือลากนะคะ แพ ไปตามลำน้ำค่ะ แล้วก็สามารถลงเล่นน้ำได้นะคะ ทุกคนก็มีเสื้อชูชีพในการเล่นค่ะ ค่าเช่าแพเปียกที่นี่นะคะ น่าจะประมาณ หนึ่งพัน บาทค่ะ ลงเล่นไม่เกิน สิบ คนค่ะ ตอนแรกก็ตั้งใจที่จะมาลงแพเปียกกันนะคะ แต่ว่าคนที่พามาด้วยนะคะ ก็เป็นห่วงลูกๆนะคะ เห็นว่าน้ำกำลังเชี่ยวนะคะ ก็เลยไม่ได้ลงแพเปียก อ่า เล่นน้ำกันเลยค่ะ ก็จะได้บรรยากาศแบบนอนแพแล้วก็ทานหมูกระทะบนแพกันค่ะ สำหรับเย็นนี้ค่ะ อันนั้นก็แค่สี่คนเอง สี่ห้าคนเอง ตอนนี้นะคะเราก็อาบน้ำนะคะ แล้วก็ มานั่งรอนะคะ ที่จะทานอาหารตอนเย็นกันค่ะ ก็ได้เอาเท้าจุ่มน้ำเล็กๆนะคะ ก็มีความสุขแล้วค่ะสำหรับลูกชาย สั่งอะไรไปบ้างคะ แล้วก็กำลังเจรจาต่อรองกับพ่อนะคะ เพื่อที่จะลงแพเปียกให้ได้ค่ะ แต่ว่าไม่เป็นผลสำเร็จค่ะ
เขาลากไปช้าๆเขาไม่ได้แบบ ลากไปช้าๆเขาบอกว่านั่งที่เรือแพเปียกอะอันตรายน้อยกว่าเล่นแถวๆนี้ไปอย่างเงี้ยประมาณ เออว่าโต้พามันไป
เออเอาอะไร ไก่ต้มอันนี้สองร้อยเก้า
จิกเป็นไงบ้างคะบรรยากาศ
ก็เรียกไปแปดพันจะหมื่นแล้วน่ะ
จิก เราไปจุ่มน้ำกันไหมจิกเราเท้าจุ่มน้ำกันไหม กางเกงเปียกไปตัวหนึ่งแล้วนะ
ลงมาเลย
<laughs>
เล่นไม่ได้น้ำแรง น้ำแรงเอ้ยเนี่ยเรือมาแล้วนะติเรือเรือเรือโยงมาแล้ว
พอโต้ก็เป็นห่วง เออน่ะแพน่ะใช่ปะ น่ะเขาขับช้ามาก
ต้องลองไปเล่น
เดี๋ยวพ่อโต้พาไปเล่นในไร่
เมื่อวานก็กินเป๊ปซี่ทุกมื้อวันนี้ก็ยังกินเมื่อเช้าเอาตอนเที่ยงกิน
อืม ไม่เป็นไร
อ่า
เราค่อยลด
น้ำตาลขึ้นแล้ว
พรุ่งนี้
พรุ่งนี้
ค่อย
ยัง
ก็กิน
ลดพรุ่งนี้
เที่ยวสังขะไม่ทั่วเลยเนาะพูดถึงนะวัดก็ไม่ได้วัดก็ยังไม่ได้ขึ้นไป
อืม วัดอะไรอ่ะ
วัดฝั่งมอญเนี่ย
อ้วกแน่เลยอันเนี้ย
ฮะ
เอาหมูมาเร็ว
มีกินแล้วอาจจะดีขึ้นก็ได้นะ
การปิ้งย่าง มี
มา จัดการ อันนี้คืออะไรเนี่ย และแล้วเราก็เริ่มทานหมูกระทะกันค่ะ ทานหมูกระทะบนแพริมน้ำก็มีความฟินอีกระดับหนึ่งนะคะ อร่อยมากเลยค่ะ
จริงเลยร้านเมื่อวานเนี่ยอยู่ในกลุ่ม เนี่ยดาวเด็กโคตร เนี่ย ร้านเนี่ย ชิลนะสักครั้ง
ตอนนี้ก็ทานอิ่มกันแล้วค่ะ
ไปว่ายน้ำนะ
เดี๋ยวเราก็จะกลับที่พักกันค่ะ
แต่เขาเป็น
นอนพักผ่อนกันค่ะ ตื่นมาตอนเช้าอีกวันหนึ่งแล้วค่ะ อืม อากาศเย็นมากเลยค่ะทุกคน ตีห้าสี่สิบห้า นะคะ ตอนนี้เราก็อยู่ค่ะ อยู่ที่แพแหม่มทัวร์นะคะ บรรยากาศตอนเช้าก็จะเงียบสงบแบบนี้นะคะ หลังจากเมื่อคืนทุกคนมีปาร์ตี้กันค่ะ นี่นะคะ อืม บรรยากาศข้างหลังนะคะ เงียบสงบมากๆเลยค่ะ <sighs> อากาศตอนเช้าสดชื่น ไปอาบน้ำกันค่ะ พระอาทิตย์ขึ้นแล้วค่ะทุกคน อุ๊ย ตรงนู้นมีหมอกด้วยนะคะ ตรงนี้ มีหมอกด้วย หมอกจางๆนะคะ เฮ้ย สว่างเร็วมากเลยค่ะ อ๋อ มีเต็นท์ ก็มีเจ็ตสกี
นี่นะคะ ตื่นเช้ามาก็จะอากาศบริสุทธิ์อย่างนี้เลยค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราจะไป อ่า สวยๆ เมื่อคืนเรานั่งทานหมูกระทะกันตรงนี้ นี่นะคะ ตอนนี้ก็เวลาประมาณหกโมงครึ่งนะคะ อากาศแบบเย็นสบายนะคะ นักท่องเที่ยวคนอื่นน่าจะยังหลับไหลกันอยู่นะคะ เนื่องจากว่าเมื่อคืนเขาอาจจะปาร์ตี้กันดึกนะคะ แต่วันนี้นะคะเราตื่นแต่เช้าค่ะ แล้วก็มาฟังเสียงสายน้ำนะคะ ของน้ำ อ่า ที่ท่าแหม่มทัวร์ค่ะ สงบมากๆค่ะ แล้วก็อากาศดีมากเลยค่ะ ตื่นเช้ามาอาบน้ำรู้สึกสดชื่นมากๆนะคะอาหารเช้าของเราวันนี้นะคะ ก็เป็นข้าวต้มหมูค่ะ แล้วก็ขนมปังปิ้งค่ะ
อร่อยไหมอ้วน
ก็ง่ายๆนะคะ แต่ทานไปแล้วนะคะ แล้วก็ฟังเสียงสายน้ำ แล้วก็ดูวิวไปด้วยค่ะ มีความสุขมากๆเลยค่ะตรงที่พักฝั่งตรงข้ามนะคะ เขามีเจ็ตสกีมาเล่นด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็เดินกลับมาที่ห้องแล้วนะคะ
ฮะ
มานั่งดูเขาเล่นเจ็ตสกีกันค่ะ
กีเขาไปฝั่งนู้น
ไม่เช่าหรือของ มีสไลเดอร์ด้วยนะ เนาะ และนี่ก็คือแพเปียกนะคะเขาก็แล่นผ่าน อ่าหน้าที่พักของเราค่ะ เขาเล่นกันแต่เช้าเลยค่ะ เฮ้ยเด็กตัวเล็กขี่ได้เหรอเจ็ตสกีอ่ะ อ๋อแพที่เรานั่งอยู่ตรงนั้นนะคือแพเปียกของเรานั่นแน่ไหมวะเขาว่าที่ข้างหน้าที่เขาไปนั่งเล่นเมื่อเมื่อเช้าเนี้ย เนี่ยมันก็เป็นแค่ซุ้มๆงี้ใช่ไหมล่ะเสร็จแล้วก็มีคนพายไงมันไม่ต้องมีเรือลากอ่ะ พันหนึ่งอ่ะน่าเล่นน่ะ เหมาอ่ะ สี่คนก็เล่นได้แล้วเนี่ย
เปียกแน่เสียตังค์
เออ
เปียกแน่
เรียเล่นน้ำสนุกออก
เปียก
ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ การพักแพแหม่มทัวร์นะคะ ที่กาญจนบุรีก็ จบลงเพียงเท่านี้ค่ะ ใครชื่นชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดติดตาม กดกระดิ่งกิ๊งกิ๊งกันด้วยค่ะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปค่ะ ครั้งต่อไป Jarukun channel จะพาไปเที่ยวที่ไหนนั้นก็ฝากติดตามกันด้วยค่ะ วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบายค่ะ